ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย หลังจากเล่นเกมไปเรื่อยๆ เริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี รู้เรื่องแล้ววะสวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเราอยู่กับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยในคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ ดึง ดึงไง
ทำไม่ทำอะไร
<laughs> บ้าเอ้ยเนื่องจากว่านอก stream ล่าสุดเนี่ยผมแอบไปทำไอ้ตัวนี้มาทุกคนขออวดหน่อย นี่ทุกคนดู orb สามแถวนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าหมดโคตรเยอะ เอาไอ้ตัวสีม่วงไปปล่อย แล้วหลังจาก orb เนี่ยก็คือผมได้ defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์มาได้เลือด สิบสามเปอร์เซ็นต์มานะฮะ โดยเฉพาะ defense เนี่ยพอเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับน้องอีลีนหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่า arena ไอ ดี ผมเนี่ยคือเล่นง่ายขึ้นเยอะทุกคน โดนคายโดดมาใส่เนี่ยเมื่อแต่ก่อนเนี่ยคือตายแน่ แต่หลังจากใส่น้องอีลินเนี่ยก็ตายอยู่ดีนะครับ <laughs> หยอกหยอกมันก็ทำให้มันยืนได้มากขึ้น มีโอกาสตั้งรับแล้วก็รอสวนได้มากขึ้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าผมเล่นทีมตั้งรับรอสวนเนอะทุกคนเห็นมา speed ผม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอง ซึ่งมันดีมากๆ ใครที่อยากรู้ว่าทีมตั้งรับรอสวน ทีมหน้าตาแบบนี้ speed ช้าๆ แต่สามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต้องทำยังไงเนี่ยสามารถไปดูคลิปได้นะ ผมทำคลิปแนะนำทีมผมไว้แล้ว ออกทีหลังก็ชนะได้ครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงเพิ่ม อยากจะได้น้องยอนจีหกดาวนะครับ เพราะว่าจะได้เอาไปทำทีมเวทต่อเนอะหรือว่าอาจจะเป็นน้องลูก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ทีมไอตัวทีมถึกเนี่ยผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วเริ่มมีคาม่ามีเพลตันมีลูดี้แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเติบโตด้านสัตว์เลี้ยงหน่อยละกัน แล้วนี่แหละครับผมทุกคนผมเตรียมของมาไว้แล้ว นี่แล้วทุกคนครับผมใครคิดจะเติมเงินช้าก่อน ผมมีร้านเติมเงินดีๆจะมาแนะนำนะครับ สามารถเติมได้ถูกกว่าเราเติมเองภายในเกมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ เติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย พร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้ นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop โอเคครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ฝากร้าน Richman Shop ไว้ด้วย มาเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่าปึ๊บ อ่าสองร้อยสิบสี่ใบนะครับ อันนี้น่าจะได้สองการันตีแน่ๆ ต่ำๆอ่ะคลิปเนี้ยมีสัตว์เลี้ยงทองสองตัวแน่นอนทุกคน แล้วก็ถ้าสัตว์เลี้ยงทองสองตัวเนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ เรามีอันนี้ทุกคนก๊อกสำรอง แต่ก็อย่าให้ถึงไอ้ตรงนี้เลยละกันนะครับ อย่าให้มันต้องมาลำบากโทปาร์ตเลย <laughs> มาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปร้านน้องโคอี้หน่อยเลยดีกว่า พี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง หลังๆน้องแม่งเอาพี่สุดทุกตู้ ให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเหมือนที่น้องพูดอะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มาตอนนี้ใครดูอยู่นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ยอนจี ลู ไม่ก็ขอตัวสี่ดาวเยอะๆ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงไม่รู้ว่าฝันเราฝันน้องนะฮะ เหมือนจะเป็นฝันโคอี้ ฝันโกอี้ก็คือได้ซวบผู้เล่นสินะ โอ้ยเสียงมันไม่มาดิ เดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอ้โหตัวเดียวโดดๆเลยอะน้องเกินไปเปล่า <laughs> บ้าเอ้ย โอ้โหเฟิงน้อย เฮ้ยมารอบต่อไป ฮึบ โอ้ยเริ่มนั่งไม่ติดแล้วนี่ขนาดแค่ใบที่ยี่สิบนะครับเนี่ย ไม่อะไรขอสี่ดาวเยอะๆผมจะได้เอาไปปล่อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ดาวเหลือ ตัวเนี้ย โอ้โหถามจริงโคอี้เหมือนเราคุยกันไม่รู้เรื่องอะ <laughs> บ้าเอ้ย คือวิธีเพิ่มค่าความสนิทของไอตัวที่เราทำหกดาวไปแล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้ออฟบรรทัดสองบรรทัดสามได้เนี่ยมันต้องเอาตัวม่วงไปปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวม่วงเยอะๆโคอี้ไม่ให้ตัวทองพี่ไม่ว่าแต่ขอแบบตัวม่วงเยอะๆโอเค แหมบอกไม่ให้ตัวทองหน่อยเปิดช่องไม่ได้เลย มา ตัวม่วงเยอะๆน้อง โอ้ยโคอี้โคอวยโคอี้นะครับเอาพี่สุดเหมือนเคยอย่าเผลอปิดร้านละกันผมบอกได้เลยว่าสมาคมคนรอปลาขี้ร้านน้องโคอี้เนี่ยผมกำลังรวบรวมคนอยู่ อื้อหือยังยังยัง ใช้วิธีขู่ไม่ได้ผลว่ะ <laughs> ขอฟลิปได้ไหมน้อง หุยมันมาทีละใบทุกคนโคตรเปรตเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโครงการรอบละใบหรือเปล่าเนี่ยแถมไม่ใช่ตัวทองด้วยตัวม่วง โอ้โหยังไม่มาว่ะทุกคนว่ามันจะมีสักครั้งที่มันมาก่อนไหมเวลาผมอัดคลิปเปิดไอตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ย โอ้ my god โอ้โหใบเดียวอีกแล้วยอนจีลูไม่ก็ขอตัวสี่ดาวเยอะๆไม่อะไรขอสี่ดาวเยอะๆผมจะได้เอาไปปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวม่วงเยอะๆโคอี้ไม่ให้ตัวทองพี่ไม่ว่าแต่ขอแบบตัวม่วงเยอะๆ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอ้ยปวดหัวโว้ย <laughs> เอาดีๆน้องน้องฟังพี่นะพี่เติมสนับสนุนเกมมาเปิดน้องรัวๆเนี่ยน้องควรจะเห็นใจพี่บ้างโอ้
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เฮ้ย ปากอย่างใจอย่างนี่ว่ะ หน้าเนื้อใจเสือ โอ้ยังอีก อือหือโครงการรอบละตัว รอบนี้การันตีแล้วครับขอตัวดีๆแล้วกันนะอย่างน้อยๆเนี่ยเอาพี่สุดทุกดอกสาม สอง หนึ่งไปครับ ไอ้รอบนี้คือยังไงก็ได้ครับ ไฟดิสโก้มันขึ้นอยู่แล้ว ขอสองตัวขอสองตัวแล้วเดี๋ยวให้อภัย ขอสองตัวน้อง ขอสองตัวได้โปรด โอ้ยเอาพี่สุด <laughs> มันเอาพี่สุดเลยน้องเอาดีๆเอาดีๆจึ๊บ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 ตัวอะไรนี่ โอ้โหคลี ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ โอ้ my god ไอตัวนี้ก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่าเราอยากได้ตัวหลักๆก่อนน่ะ สายกาย สายเวท สายถึก ไอตัวนี้มันเป็นสายแม่นยำนะครับ tier ถือว่ากลางๆแล้วกันน้องคีเนอะขอให้มาก่อนบ้าง ขอให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ เหมือนที่น้องบอกอะโคอี้ไป โอ้ โอเค อย่างน้อยๆก็สองตัวแล้ววะ ตัวม่วง โอ้ เอาสุดเลย เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใบนะครับ ฮึบ โอ้โห ยังวะ เสียงยังคงเงียบ ยังคงเงียบสงบ ผมไม่มั่นใจว่ามา มันสามารถสังเกตไอ้มุมขวาบนได้หรือเปล่านะ เออ เวลาเป็นการ์ดสัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือว่าจริงๆสุ่มใน stream ดีกว่าวะ สุ่มใน stream หลังๆนี่ได้บ่อยนะ เออ อาจจะอย่างนั้น <laughs> โอ้ยน้อง อือ โอ้โหอย่างละหนึ่ง <laughs> ค่อยๆมา โอ้ เฮ้ย แต่ถ้าคิดในแง่บวกนะครับ ก็ยังไม่มีครั้งไหนที่มันเป็นออบูใช่ไหม ก็คืออย่างน้อยๆมันก็มารอบละตัว รอบละตัว <laughs> ขอตัวทองได้ไหมรอบต่อไปน้อง ถือว่าที่ผ่านมาถือว่าเจ้ากันไปครับ เฮ้ย เฮ้ย หลังจากเล่นเกมไปเรื่อยๆ เริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี รู้เรื่องแล้ววะ ขอสองตัว นี่ไปโลภแล้ว ขอสองตัว ขอสองตัว อึ๊บ อ่า มาตัวเดียวแต่ไม่เป็นไร ตัวเดียวก็ถือว่าดีแล้วครับ ไม่เอาคีย์ ไม่เอาเดลโลและ no more ยังไง ยอนจี ยอนจีเพื่อน โอ้โห หมวกอย่างนี้ ไอตัวนี้จุดอ่อนนะดิ โอ้โห นก นกลาเชล แต่ก็ไม่เป็นไร ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่า มันก็ยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ ก็ดีครับ ถือว่ามาเร็ว ถือว่ามาเร็ว ปรบมือ คำไหนคำนั้นที่ผ่านๆมาถือว่าเจ้ากัน โอเคนะ เหลืออีกร้อยสี่ใบ น่าจะได้ประมาณหนึ่งการันตีขั้นต่ำนะครับ เนี่ยร้อยสี่ใบ พี่ขอสามตัว <laughs> โคอี้บอกเอาใหญ่เลยนะ ปล่อยให้ตัวเดียวมึงเอาใหญ่เลยนะ โอบิก ได้คืบ ก็ขอศอกหน่อยละกัน ฮึบ โอเค ออบูรอบแรก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่ค่อยดีละ อย่างนี้ไม่ค่อยดีละ เก้าสิบสี่ใบ ฮึบ โอ้โห เสียงไม่มา ทุกคนว่ามันจะมีการ์ด flip สักรอบไหม โอเค อาจจะยังนะ ฮึบ อ้าว ยัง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 แม่ถ้ากดถูกจังหวะมันจะมีเสียง เสียงดีๆเกิดขึ้นนะ ฮึบ โอ้ เสียงไม่มา ไฟดิสโก้ไม่มี โอ้โห กดผิดจังหวะมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่แหละครับ อย่าให้มีครั้งที่สาม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ฮึบ อืม ไม่มีครั้งที่สามใช่ไหม โอเค น้อง มึงเล่นกับระบบแล้วโคอี้ เดี๋ยวก่อน ดูถูกสมาคมนักปลาขี้เกินไปแล้วโคอี้โหตอนนี้ท้องเริ่มตุยๆแล้วด้วยเนี่ย มา เฮ้ย ไปต่อครับ อย่าให้มีครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร เข้าใจไหม
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
คำไหนคำนั้นที่ผ่านๆมาถือว่าเจ้ากันโอเคนะเนี่ยร้อยสี่ใบพี่ขอสามตัวโคอี้บอกเอาใหญ่เลยนะปล่อยให้ตัวเดียวมึงเอาใหญ่เลยนะโอบิ๊ก <laughs> โคอี้มันเกิดอะไรกันขึ้นอยากโดนใช่ไหมโอ้ยอย่างน้อยๆนะขอตัวม่วงขอตัวม่วงไปปล่อยป่าน้องฮึบ โอ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนแบบ เหมือนน้องมันแบบประท้วงอะ <laughs> เหมือนเราพูดจาไม่เข้าหูเนี่ยร้อยสี่ใบพี่ขอสามตัวโหนี่พอปล่อยก็ปล่อยออกมาแค่ม่วงเดียวด้วยนะประเด็นโอ้ยสี่สิบสี่ใบ ไม่ออกก่อนนะครับ อือหือ มันไม่มีรอบฟลิปเลยว่ะสามสิบสี่อีกยี่สิบสี่การันตีนะครับถ้าได้ตอนนี้ก็อาจจะดีใจได้ไม่สุดแล้วนะแต่ก็มาก่อนบ้างฮึบ อุ๊สามใบมาลุ้นหน่อยแล้วกันปึ๊บ อ่าไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆก็สามม่วงอย่างเงี้ยเออถือว่าโอเคหน่อยนะครับ โอ้โห สุดร้อยเลยเหรอ สุดร้อยเลยเหรอน้อง อือหือ รอบนี้การันตีแล้วทุกคนตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งถูกใจด้วยทำไมยอนจีมันออกยากจังวะฮะออกยากออกเย็นไปครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
รอบนี้ขอสองตัว <laughs> พี่โลประจำเลย แต่ถ้าได้ยอนจีเนี่ย ตัวเดียวก็ได้นะเออ ขอร้องเน้นยอนจีเป็นหลัก เน้นยอนจีเป็นหลัก Come on ยอนจีเป็นหลัก ฮึบ ใบเดียวไม่ว่าถ้ามันเป็นยอนจีนะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยไอตัวเวนเนี่ย <laughs> สองตัวเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเวนเลยโคอี้มาผมแถมให้เพชรอีกหกร้อยไป เรียบร้อยอ่ะ คือถ้าถามว่าความพึงพอใจอันนี้แบบไม่ประชดประชันด้วยนะทุกคนเต็มสิบได้เท่าไหร่เนี่ยผมว่าได้ประมาณทักหนึ่งคือผมไม่ได้อยากได้ไงไอตัวนกลาเชลไอตัวคีเนี่ย
มีของ
แม่งเอ้ยไข่ฉุกเฉินทุกคนเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วจัดเลยแล้วกันไม่ได้การแล้วครับ
สวยๆ เลือกของดีซะด้วย
พลังเฮือกสุดท้ายของเราในคลิปนี้แล้วครับแล้วก็ใครจะเข้าร่วมสมาคมปาอุนจิใส่ร้านน้องโคอี้เนี่ยกรอกใบสมัครเข้าสมาคมได้ใน description นะครับ <laughs> หยอกหยอกไม่ต้องหานะไม่มีมายอนจีเพื่อน no more key เข้าใจปะสาม สอง หนึ่งไปครับ เฮือ ไอ้บ้าโอ้ตุนจังเครื่องเขียวอีมาเลย โอเคครับผมทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe Channel ของ โอ บี กันไว้ด้วยบอกได้เลยว่ามีแก้แค้นแน่นอนนะครับ ยีหัวแม่งยีหัวแม่ง โอเคไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย Peace.